อันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องกริยาช่องที่3นะครับ อันนี้ก็เป็นแฟนเพจของครูเองนะงั้นนักเรียนก็หรือผู้สนใจทั่วๆไปแล้วแต่นะ สามารถติดตามได้ อันนี้ก็เป็นกริยาช่องที่3นะครับ อันนี้คือเป็นกริยาช่องที่3วันนี้จะพูดกริยาช่องที่3นี่ก็เป็นปัญหาคนเยอะเหมือนกัน ลำดับแรกเนี่ย เรามาดูในตารางแล้วนะ เราก็มาดูในตารางเลยลำดับแรกนะครับ ตารางที่ครูโชว์ให้ดูตารางนี้เหมือนเดิม นี่ไปซื้อได้ทั่วไปนะ ไปถามเขาได้เลยกริยาสามช่องนะครับ คนเขาก็เข้าใจ สมมุติเราจะมาพูดคำว่า hit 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 นะ คำนี้นะครับ hit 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 ที่แปลว่าตี ในกริยาอันนี้แปลว่าตีนะกริยาสามช่องเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย นะฮะอันนี้ก็ hit นะครับ hit แล้วก็ hit อย่าลืมภาษาอังกฤษเนี่ยเสียง t นะใกล้เคียงเสียงตอทหาร hit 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 ฝรั่งมันฟังไม่รู้เรื่องก็ ทำลายใส่หน้ามันไปเลยนะ อันนี้ก็สามารถที่จะอันนี้ได้ กริยาสามช่องเนี่ยมันเหมือนกันเห็นป่ะ จะไปเขียนมั่วไม่ได้นะครับ หรือเติม ed มั่วๆก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้องผันรูปอะไร ตามเฉพาะของมัน ตัวอย่างเช่น เรามาขอยกตัวอย่างก่อนกริยาช่องที่3นะครับ1 2เรายกตัวอย่างไปแล้วนะ สมมติเอาสักหน่อยแล้วกัน อย่างเช่นตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าสมมติเรายกตัวอย่างนะ อย่างเช่น ถ้าเรายกตัวอย่างนะครับ she นะ she hits a cat เสียง t นะ อย่าลืมภาษาฝรั่งเนี่ยมันซีเรียสอะไร ผู้สนใจนักเรียนดูนะครับ อันนี้เติม s เพราะว่าประธานเป็นโรค by s คือ he she it เอกพจน์ อันนี้ก็อธิบายไปในคลิปทั่วๆไปแล้วนะครับนักเรียนสามารถไปติดตาม ส่วนช่องที่ 2 อธิบายไปแล้วก็ต้องเป็น she hit a cat เห็นไหม อันนี้ช่อง 1 กับ 2 เนี่ย แม้แต่ในการผ่าน 3 ช่องมันเหมือนกัน แต่ 1 เนี่ยเห็นว่าต้องเติม s เพราะประธานเป็น he she it เอกพจน์เป็นโรคบ้า s อย่างที่เราอธิบายไปในคลิปแรกๆนู้นนะครับ ช่องที่ 2 ไม่เติม s จำไม่ดีช่อง 2 มันจะไม่เติมอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องเป็น she hit a cat นะครับ อย่าลืมนะ อันนี้ไม่เติม ตอนนี้เราได้2คอนเซ็ปต์ที่อธิบายไปในคลิปที่ผ่านๆมาแล้วนะครับ พอมาดูของช่องที่ 3 ตอนนี้ นักเรียนก็เนี่ยครูเนี่ยสามารถดูได้ยกเราขอยกตัวอย่างนะ เราขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนี้ได้ชัดเจนมากขึ้น สูตรของกริยาช่อง3เนี่ยมีสูตรดังต่อไปนี้นะครับ has have บวกช่องที่ 3 เวลาครูแต่งสูตรนะเราบอกว่าอันเนี้ย เขาเรียกกว่าจะมีลูกน้องได้มันก็ใช้เวลานะ ฉะนั้นอันนี้เขาเรียกสมุน3คน เมื่อมีสมุนต้องมีลูกพี่ อันนี้ครูแต่งชื่อว่าลุงมีมีสมุน3คน ฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเกิด has have แปลว่ามีใช่ป่ะ อันนี้สมุน3คนมียังไงเดี๋ยวลองดูนะต้องทุกอย่างต้องใช้ตัวอย่างนะอันนี้เราเข้าใจอาจจะงง ตัวอย่างที่1นะครับ ถ้าเราใช้คำ have ตัวอย่างเช่น1 I have นะครับ A pen เสียง n เนี่ยเป็นเสียงนาสิกนะหรือเสียงภาษาฝรั่งเรียก nasal นะครับเป็นเสียงทางจมูก I have a pen ฉันมีปากกาอยู่หนึ่งด้ามภาษาฝรั่งเขาค่อนข้างจะซีเรียสนะการบ่งบอกจำนวน อันที่สองนะครับมายกตัวอย่างเช่นเราใช้คำว่า I have lunch ch เนี่ยเชเป็นเสียงสั้น ถ้า sh เป็นเสียงอะไร เสียงยาวนะครับ อันนี้ I have lunch นะฉันกินข้าวแปลแบบภาษาบ้านๆไปเลยนะครับไม่ต้องมาทานข้าวเช้ากลางวันอะไรหรอกนะครับในเราของภาษาไทยเรา อันที่สาม I have นะครับ a clean n นั่นนะ I have clean my car ถ้าอยากเสียงอเมริกันเนี่ยนะ เสียง R เนี่ยต้องเขาเรียกเสียงม้วนลิ้น ภาษาวิชาการเขาเรียก retroflex นะครับ คือม้วนลิ้นเข้าไปข้างหลังเลย ต้องเป็น I have a clean my car แสดงว่าฉันใช้ ถ้าต่อด้วยชื่อคนเนี่ยต้องแปลว่าอะไร ใช้หรือไหว้วานนะครับ อันนี้จึงแปลว่าฉันใช้ให้ A ไปถูไปทำความสะอาดรถนะครับ my car my แสดงความเป็นเจ้าของคืออะไร I คือตัวฉันเนี่ย my แสดงความเป็นของฉันเนี่ยนะครับ แล้วก็ me แสดงความเป็นกรรม นี้อย่าลืมนะ ทีนี้มาถึงกริยาช่องที่ 3 นะครับ อย่างที่เราทบทวนใหม่ว่ามันทำไมกันมันเหมือนกันนะ ช่อง 1 hit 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 มันเหมือนกันทั้งกี่ช่อง 3 ช่องใช่ป่ะ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บนะฮะสูตรกริยาช่องที่ 3 นะครับ ทวนใหม่อีก has ครับ have บวกช่อง 3 อย่าลืมนะ he she it เอกพจน์เป็นรบ by s ใช้ has นะครับ อันนี้ก็ใช้อะไร I you we they พหูพจน์ อย่าลืมนะ ไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เรายกตัวอย่างมาถึงกริยาช่อง 3 นะครับเรายกตัวอย่างเช่น she คุณลืมบอกไปนิดนึงนะครับทบทวนความทรงจำตีทุกวันตีเป็นนิสัยเป็นสันดานอะไรเงี้ยนะ อันนี้ตีไปแล้วภาษาไทยมันใช้แล้วนะครับ อันนี้ก็ความหมายหลายค่อนข้างจะกว้างนะ ความหมายแรกคือกินเวลา ตีมา 5 ชั่วโมง ตีมา 10 ชั่วโมง ตีมาตลอดชีวิตอะไรของมันเนี่ยนะครับ และมันก็คงใช้ในความหมายจำนวนเป็นครั้ง ตีมา 5 ครั้ง 10 ครั้งนะครับ ในความหมายบริบทนี้แล้วก็ยังคงมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะครับ หวังผลที่ตามมาหลังจากการตีคือตายเลยอะไรเงี้ย เนี่ยจะใช้ในลักษณะนี้นะครับ อย่าลืมนะแต่นี้จะเขียนได้ต้องประกอบด้วยสูตรอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เธอตีแมวเราจะเป็นสมมุติเราเขียนอย่างนี้นะ she hit a cat นะครับ เพราะว่าช่อง 1 2 3 มันเหมือนกันนะเราเขียนอย่างนี้ไม่ก่อเกิดกริยาที่ 3 เลยนะครับแต่อยากเป็นกริยาที่ 3 ต้องเป็น she has hit a cat นะ อันนี้วิธีการสังเกตนะคำนี้เวลาแปลนะครับมันจะแปลว่าเธอได้ตีแมว หนึ่งตัว นะครับไม่ได้ชี้เฉพาะว่าแมวตัวไหนฉะนั้นตัวนี้ต้องแปลว่า ได้ในภาษาไทยอย่างที่ครูเนี่ยได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมด3กรณีแรกแล้วนะครับอันดับแรกแปลว่า ฉันมีปากกาหนึ่งด้ามมียังไงมันก็ต้องต่อเป็นสิ่งของเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็คือฉันกินข้าว3คือฉันใช้ให้ A ไปทำความสะอาดรถนะต่อด้วยคนกับสัตว์แปลอย่างเงี้ยนะครับอย่าลืมพอบริบทของกริยาช่องที่3ก็คือ she has hit a cat เธอได้ตีแมวก็หมายคือตี หลายครั้งตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยังคงต้องกินระยะเวลาหรือหวังผลจากการตีคือตายหวังผลจากการตีคือความสะใจอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นปฏิภาคของกริยาช่องที่3ซึ่งเราคงยังไม่อธิบายเป็น perfect เป็นอะไรงงฉะนั้นขอให้เนี่ยระลึกการใช้ในลักษณะอย่างเงี้ยไว้นะครับมีข้อคอมเมนต์ใดครูก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษสู่ประชาคมอาเซียนได้ดีขึ้นมากกว่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับครูวสันต์ครับผม